สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสองหนุ่มโอนิสานยุคใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดี ครับ
มือนี้บ่ลงน้ำมาหากินสัตว์บกเด้มือนี้
มันจะหักกินสัตว์บกเสียวออกจากเขาก่อน
เออ
เขาผมเออเขาเขาเขาลุงกันย่านี่ล่ะเขาผมเองนี่ล่ะ
ตัวอันตรายเลย <laughs>
มันมันอันตราย
เราว่าหนู
ครับ
ลงน้ำลายมือลงกินทั้งโคกนะ
อยู่ในพังขางโพน
นี่พางขางโพในโคเกษตรนี่
เออ
เออ
ครับหญ้ากระไร
เป็น หนูพุกครับไป
หนูพุกใหญ่
แต่ตะกี้มันก็อยู่หากินในป่าหญ้า
หนูคั่ว
ครับเดี๋ยวมันต้องมันต้องเข้าไปค่อยๆแล้วไปก้างเลยเด้อครับเด้อค่อยปุ๊บไปถึงปึกแล้วก็ไปก้างตะข่ายนี่ลุงเลยครับ
มาตัดหญ้า คนมาตัดหญ้ามันก็ออกหากินเขาเลยบาดนึง
อ่า
ออกหากินเขาคนเลยนี่มึงจะหญ้า
โอ้ย
เอา
ผมเตรียมเลยเลยนี่
เฮ้ย
ขี่ทางนี่ละ
คนก็ต้องเห็นน้ำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งยุงโอ้ยุงเนาะ นี่มันจะขี่เต็มอยู่นี่เห็นบ่
เห็นบ่ครับนี่
นี่เห็นบ่นี่หูหนึ่ง
อืมเบิ่งห้อยห้อยทางเรียนจนเหลือบเหมือนครับนี่
นี่หูหนึ่งนั่นทางออกมัน นี่หูเตี้ยวมันนี่ขึ้นเห็นบ่นี่ละนี่
ในทาง ถ้าบ่วงมาใส่ก็ถือเลยดิ
นี่ท่าท่าละ นี่นี่นี่หูหูขี่ขึ้นนี่เห็นบ่
อ่า
นี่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 
อืม
เอาเลยเนาะ ข้างข้างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอชีแหวกให้เลยขอชีแหวกให้เด้อ
แหวกทางครับ
เฮาแหวกไปจังซี่เอาออกไปใกล้ๆหน่อยนึงบักคามันนั่นบักคาเปรี้ยวมันออกไป
ออกใกล้ๆนะพี่
ครับเดี๋ยวเพิ่นสิ
อยู่ใกล้
แมนแมน
กลางด่างกลางตะไคร่ครับเห็นหมองกลางตะไคร่
บักคาเปรี้ยวมันออกไปอยู่
คือมองข้างนะครับ
เพราะว่า
กลางโพนนั่นก็เฮาเปิด
ตะไคร่มันต้องลงยางเร็วเลยครับเพราะหนูมันออกเลยหนูย่ำนี่
ก็เฮาเปิดอันออกแล้วบัดนี้เอาดั้งมาใส่
ถึงที่ไหนถึงที่ไหนเนาะพอเนาะถึงที่เนาะ
เออเอาไปให้มันสุดเลย
เออกันถึงพุ่นมันถึงอยู่ดอกด่างเท่าถึงอยู่
เพราะว่ายันมัน ยันมันอยู่ไปเบิด
อันนี้คือสวนกับหน้าลุงกัญญาครับ
อืมเออเปิดไป
บางทีทางมันแลนครับนี่ เนาะเป็นห้อยๆอยู่เลยถ้าเอาบ่วงมาใส่ยังมาใส่กระถึงตีนี่
โอ้ยโอ้ยมันสิอยู่หูนี่บ่โอ้ยโอ้ย
นี่ครับกำลังลงตะไคร่แล้ว
เดี๋ยวนี้พิทวัฒน์ มาพี่มาพี่
โอเคเราไปเดี๋ยวทีละขั้นตอน
เจ้าเดี๋ยวเสียบไปไว้นี่ ไปเป็นผู้กลาง
เดี๋ยวหลังจากนี้เราสิต้องได้ทางหญ้านี่ออกเบิ่งเป็นแป้นครับจังสิเห็นภาษาแนมบ่เห็นเลยนะได้กางหุ่มด่างก่อนหุ่มตะไคร่ก่อน
เอ้ยจะค่อยทางออกเบิ่ง เอาเอานี่เสียบไป
นี่กำลังมาทางนี้ตะไคร่ แต่คาดว่าน่าสิอยู่อยู่ครับพี่น้องครับมันมีหูใหญ่อยู่กลุ่มนี่แหละเท่านั้นแหละกลุ่มใหญ่ๆมัน ห้อยทางแลนจนเรียบเลยนะสิแลนอยู่บนคืนเลยโอ้แนวนี้ ผ่านเลยครับ
กินบ่ยาก
พี่น้องครับตอนนี้เขาพอมองกอกน้ำด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยว่าแต่สิหามองกอกน้ำบ่ได้ครับ นี่ครับนี่
เอาไว้แน่บักคาลอยออกทั้งคุณ
อันนี้คือทางแป้วครับมองทีเท่าสิกอกน้ำ
โจ้ไปที
เออ
เดี๋ยวก่อน
นี่น่าจะเป็นหูนี่แหละครับที่ต้องต้องได้เกาะครับนี่ อืม
อันนี้ที่เขา
ที่จริงหูมันเรียบเด้อแต่ห้อยตัดหญ้าตัดหยางเห็นมันลงไปซื่อครับมันก็เลยหกอย่างสิ
เอาเอาเสียมาอย่าง เอาที่ดินงัดกับกับ
จิ้มกับแป้นอยู่ โอเคครับพี่น้องครับอุ่นใจขึ้นมาแล้วล่ะ
มันบ่แม่นหูน้ำพูดพูดพูดจะเอาเพียงมาไว้
นี่ ตอนนี้เริ่มแป้นแล้ว
ผสมกับขี้ดิน
เหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นครับ
เอ้ยปุ๋ย
โอ้มันเป็นถ้ำเลยตัว
ต่ำเลยตัวนี้
แม่นหูแนวเลย
หูนั้นละหูมันเชื่อมกันหันละ
โอ้มาเสื่อมเสือไปหาหูบุญ เสือไปหาหูบุญ โอ้
อย่าขุดแห้งอย่าขุดแห้ง
เสื่อมเสียหูปวกพอดี
เอ้ยผมใส่หื้อปวกเลย
ไปไปผุนบ่
เอาอันนั้นเบิ่งอันนั้นสองอันเด้อมันแก้วเดียวกันเอา
เออมันมาเสื่อมกันโอเค
แก้วเดียวกัน
ตอนเป็นหูเดียวแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้
โอเค
เอา
นั่นแหละอติเห็นเห็นเขาไปหุ่นละแล้วแต่งหูดีๆบ่เสียมมาเจาะ
แม่น แต่หูดีกรอกน้ำที่ใส่จวกจวกจวกเลย
สีสีถนัด โอ้ขอท้าเลยครับพี่น้องครับน่าสิกอกง่ายอยู่เพราะว่าหูมันเป็นหูเดียวเหรออ่อนมาแต่สิหลายหู
มันสิตกอีก
เป็นหูเดียวแล้วเขาไปหุ่นหุ่นไปหาอ้าวอ้าวต้นอ้าวกำลังอูดหูอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อุดก็อยู่ดอกท่อน้ำมันทางออกพวดเลยล่ะ
อูดหูไตไว้ แล้วเฮากอกปุ๊บมันก็จะสิไหลออกมันจะเต็มขึ้นเต็มขึ้นครับ
ไป
มา
มา
เดี๋ยวเฮามาเริ่มกรอกน้ำกันครับ อืม
โอ้ก็เป็นโอ้
โอ้ยแก่นปัดว่าทางโหดโหดเลย
งาม เขาเป็นเขาอยู่เป็นอยู่
เดี๋ยวทายมึง
ตัวบังคับนี่เด้อสิตักน้ำให้เด้อเพราะว่าเฮายังยัง
อืมหูเหลือมๆเลย
แข็งแรงบ่ได้ ตักน้ำให้เด้อ
มาครับมาเฮาเริ่มกรอกน้ำครับ
เอา
อันนี้ถังแรกของเฮาครับ
ไปกระสอบเฮาเลยเว้ย
เดี๋ยวสิเอ่อกระสอบอ่อนๆใหญ่ให้เป็นหม่องๆๆเด้อมันเป็นหม่องใดก็หากระสอบโลด
บักคามันขึ้นมาทางนี้เฮาเลย
เพราะว่าหน้านี่มันจะได้มันก็
โอ้พอดินมันลงไปบ่พอนั่น มันจะอัดบ่
เฮ้ย บ่หูมันใหญ่อยู่
จักแล้วมันก็กรอกบ่ได้คือจังดินลงไปนำเรื่อย นั่น
บ่เป็นหยังบ่อัด
ขามามาลุ้นครับพี่น้องต้องกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ
แนมแนมเบิ่งน้ำเด้อ แนมเบิ่งน้ำเด้อว่าอัดอยู่บ่
ตอนนี้ให้ลงมือแล้ว <laughs> เมื่อกี้ฝนครับไป ขวบหัวไปซื่อๆว่าแต่สิตกมาใส่
แม่
เฮ้ยนี่ปะตัวนู้นนู้นนู้นนี่
เดี๋ยวระวังระวังระวังให้ออกกันได้วะ
เฮ้ยคุบคุบคุบ
เฮ้ย
อันนี้หนูพุกหนูยัง
ไอ้
หนูพุก
บ่ นี
นี่ล่ะนั่นว่าน้ำมันตื้นน้ำมันตื้นเออหนูพูกกันนี่ลูกมัน
่ แน่ครับพี่น้อง อู้ลูกมันครับ
โตบ่ทันใหญ่
เออลูกมันหนูพูกกันนี่เอ้ยอยู่ว่ามันไหล
<laughs> อ้าวครับพี่น้องครับ
ระวังระวังเด้อ
เสียงมาอยู่นี่ครับเป็นขั้วแท้
แสดงว่าหนูคั่ว
เออออกมาออกสิบโต้แท้แนวนี่คันใส่นี่ออกมานี่
ตัวนี้ตัวถือถือถือไว้ถือไว้
ถือไว้
ถึงสิบโต้แนวนี่
นี่นี่
นั่นคือกากคือกาก
มันสิมีรุ่นพี่มันอีกอยู่ใด
โอ้ยมันมีสาม
เออ
อันแนวนี่
ชุดสี่ชุด
ไม่อยู่ไม่อยู่นั่นมันเป็นขั้วครับเป็นขั้ว
เบิ่งหูมันดี
พวกมันกัดเจ็บ
<laughs> ลุงว่าสมมติมันกัดเขาใช่ไหม
เขาแนวพวกนี้ กัดแล้วมันเอ้ยเขาบ่ทันถอกขนาดเขาบ่ทันถอกได้นี่
ฮะ โอ้ยสมมติดอก ถ้าคนที่เพิ่นใส่บ่วงใส่หยังเพิ่นก็สิฮู้ดอกว่าทางเรียบๆจังซี่ทางหนูน้อย ทางเรียบๆอันที่โอนท้ายแต่ต้นต้นๆเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อได้เห็นบ่ครับ
จังไดเนาะแนมไว้เด้อทางนั้นเด้อ
น้ำสอดบ่คือจังลงไปวืดๆๆนี่
บ่บ่
แนมเบิ่งว่าน้ำหัวออกรอข้างบ่เด้
หัวออกบ่
ย่านว่ามีอยู่ในน้ำนะ
อ่าพี่น้องมาเริ่มเริ่มนะครับพี่น้อง
ย่านหูมีอยู่ในน้ำใน
ก่อลงแค่
ขัน
กันนะ
สามถังออกเลยครับ
หัวออกขันหัวออกมันสิบุญบุญออกดอก
นั่นน่ะเบิ่งน้ำว่ามันมีหม่องรุ่นบ่
อุ่นจะ พาลุ่นแค่มองนี้ครับนี่มันสั่นมันจะออกมาเลยเด้ น้ำสั่นๆโยกๆนี่ออกมาเลยเด้ มันเป็นหนูหน่อยมันก็โยกบ่แห้งเมื่อกี้
ถือห้างมันวะ
น้ำถึงพุ่นบ่เอาอันนี้คือจังลงไปเรื่อยๆนี่
มันหูมันใหญ่ แนมทั้งอันนี้แน่เด้อบักขามมีแป้วบักขามมีแป้วมันลอยออกข้าง
โอ้ครับพี่น้องลงไปเรื่อยๆเลยครับนี่
เลี้ยงเขาเลี้ยงเขาเบิ่ง
ท่านนี่น่าสิบ่มีแป้วเด้อครับพี่น้องเด้อท่านนี่ เพราะว่าทางเบิดบ่เห็นเห็นแค่มองนี้แล้วก็อยู่ด้านข้างเลยครับ
ยังจะเงียบเงียบลั่น
แบบทางมันลงไปกินข้าว
ลั่นกวก
กัดข้าว
แนมมึงน้ำลั่นลงเนาะ
อู้ลงไปเรื่อยๆเลยครับน้ำ เอ้ยมึงนี่ลั่นลงเรื่อยๆเลย
อัดอยู่บ่ทั้งให้หน้านั่นแน่เบิ่งน้ำมันบุญบุญบ่เออกัน
เนี่ย
ยันมีน้ำบุญบุญ
ขนาดพอถึงพุ่นนี่โอ้หนักเลยโอ้เริ่มเต็มแล้วครับพี่น้องครับ
เริ่มอยู่แล้วละ
โอเคเริ่มเต็มขึ้นมาแล้วครับนี่เริ่มลงซาแล้ว ถ้าน้ำเต็มแล้ว
เตรียมไว้
เริ่มอยู่แล้ว
เตรียมโตแล้วล่ะนี่ ถ้ามีหนูเลย
นี่พูดละลาหนูนั่นบ่ทันดอก
วันใหญ่มันอยู่หลายหม่องนะ
กันมีต้นหน่อยมันต้องมีต้นใหญ่อยู่
จาก
ต้นหน่อยออกมาก่อนนี่แสดงว่าต้องมีต้นใหญ่อยู่ทั้งใน
บ่มีดอกมันสิบ่มีมันแป้น
เริ่มเต็มครับพี่น้องครับตอนนี้เริ่มเต็มแล้ว แต่บ่มีหูหอยครับหูหอยหูแขวนนะที่มันหูอยู่ข้างกลางๆสิ
แบ่งไป
มันก็ออกมาคือเก่า
หอยบ่ได้
มันก็ต้องออกมา
กันน้ำมาถอกที่สูงจังสิหอยบ่ได้
โอ้
เพราะว่าพ่นเรียบ น้ำเริ่มอยู่แล้ว
ตอนนี้น้ำอยู่แล้วครับ
น้ำเริ่มอยู่แล้ว
เอาไปเรื่อยๆ
หนูเริ่มไปใส่ นี่บ่
แต่ว่ามีหม่อง หูแป้วหูหอยบ่
นี่บ่
นี่มีหอยนี่หอยก็หอยนะกูเงากระเชกนี่ละ
เบิ่งเด้อ เออ บ่หอยกันถ้าเฮาแบ่งน้ำขึ้นถึงอยู่ซำนี้มันก็หอยบ่ได้อันนี้เท่าใดดอก
เพราะว่าอัดอยู่ก็น่าสิออกมาเร็ว
มีมีหูใดสูงๆอยู่แถวนี้บ่เปิดให้มันออกนะเป็นหยัง
นี่ไอ้นี่น้ำเต็มแล้วเด้อนั่งเงากระเชกนี่เด้อ
นะ
เงากระเชกนี่น้ำเต็มแล้วเด้อ
นี่นี่
เราเปิดท้ายเบิ่ง
มีหูมีหูแถวนี้สูงๆบ่พอลุงนี่เปิด
มีมีนี่
เออเปิดหูนี่ให้มันออกเบิ่งนี่
เด้อ
เออย่ำย่ำย่ำเบิ่ง
นี่นี่นี่หูนี่แหม
ไอ้บ่ไอ้
หูหูหูนี่หูนี่
นี่หูหนึ่งเลยเออ
เออ
อันนี้เป็นหูหลักเด้
บ่มีหูใด
แม่นบ่
เนี่ย
บ่มีหูบ่
บ่นี่หูนี่
เออว่าท่านเปิดหูหนึ่งให้ออกเบิ่ง
เปิดย่ำเปิดย่ำ
เอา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 
ให้ให้มันออก
กอกน้ำกอกน้ำ
ออกน้ำปะตามน้ำนะ
โอ้ยน้ำหนูมัน
นี่นี่หูดูนี่หูดูนี่หูนี่หูนี่ที่ไหนที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เนี่ยโอ้ของทำนี่โอ้กำลัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันออก
ออกมาออกมาเอาแล้วคุบโอเคพ่อกดไว้นี่
ไอ้ เฮ้ย
พังแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่จับหางจับ
อุ้ยหนูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาง
เฮ้ย
ตัวเมียนออกมาแล้วผู้ลุง
เออ
นี
เฮ้ย่
ก็เราบอกให้เปิดย่ำ
เฮ้ย
โอ
นี้่ครับ
อุ้ยหนูนี่
เออพอส่งกันนะ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยหนูนี่
เออกะแม่มัน
เอาเมนเมนเอาเมนเอากระสอบ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยว
ง่ายๆครับพี่น้องครับ ก็เราไปเปิดย่ำ
เออ
ผู้ลุงผู้ลุงตบตบอีกบ้างออกมาอีกวะ
เอาตบตบทั้งฝุ่นเบิ้ง อือวัดวัด
โอ้โห
มาส่งน้ำ
ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับตัวนี้
เปิดเปิดไว้ส่งเปิดไว้ให้มันออก
โอ้หนักหนักหนักกระสอบมึงตึงเลย
เอาน้ำมา
มามา ยักยักอยู่เด้อยักยักยักอยู่เด้อ
แม่ใหญ่เลยเว้ย
บัตรสิงไงครับพี่น้องครับบัตรสิงไง
เออดังกึกกักกึกกักอยู่เด้อ
ฮะ
ขันหูมันขันหูมันสูงเปิดให้มันนั่นนี่เปิดให้มัน
เปิดย่ามเลย เออเอาเอาเปิดย่ามเปิดย่ามสู้นะ
เปิดให้มันออกทั้งเจ้าเลย
คือเมื่อกี้นั่น
ขันหูมันสูง เห็นบ่ไปเปิดทั้งฝุ่นปุ๊บมันหลบออกมาออกทั้งพี่ เออเปิดเปิดแล้วก็
โอ้เมื่อกี้โอนผ่านซอสเด็ดไปหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับโอนยางไปพุ่น
อย่าไปคุบต้นอันนี้นะอย่าไปคุบต้นมันกำลังสิโผล่เด้มันสิลบขึ้น
หัวหน้ายางไปพุ่นเลยวะผ่าซอสเด็ดเลยครับ
กันลบขึ้นบ่ออกเลยเด้
เปิดย่ามเดี๋ยวเอาต้องเปิดย่ามในกระสันใต้ข้างหูเลย
เปิดไว้เลย
บอกเออ
เออเปิดไว้ให้มันแล่นจนล้นออกไปเดี๋ยวจังค่อยคุบ
อ่าเปิดหูเปียกทั้งหมุนครับ
กันถ้าเฮาไปคุบก่อนนี่ลบเข้าไปบ่ออกเลย
เอาน้ำมาแล้วเว้ยน้ำเต็มแล้วอันนี้ตั้งเต็มแล้ว
เมื่อกี้ปล่อยปล่อยล่อมันออกมาเลยครับพี่น้อง
เคยแล้วได้ไปถอกบางพี่ไก่นี่สิออกมาคุบคุบบ่ทันมันหลบเข้าไปบ่ออกมาเลยบาด ต้องปล่อยให้มันออกมามุมก่อน
มาลุ้นมังตัวต่อไปครับสิมีหลายปานใดแต่ถ้าเป็นหนูคั่วสิโอนมันหลายตัวลูกมันนะครับหลาย
ทั้งดอกทั้งหลาย
เออ ฮะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมามึง
เดี๋ยว ปล่อยมันออกมาก่อน
เอา
ฮะ
ไปก่อนลงไปน้ำมันเต็ม
เออ
บ่เอาเอาพอพอด้านหนูครับ
หูดิ
ปล่อยให้มันหลุดออกมาก่อน
มันเออหูอยู่มันดังกุกกักกุกกักนี่เห็นเห็น
ปล่อย อย่าไปคุบมันในหูเลย
เห็นดังเลยบ่
ดังมันหรอ เออเห็นดังมันสอดสอดออกมาบนออกมา
อ้าวครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊
เอาเอาเอามันตั้งขางวะเอามันตั้งขางมันเห็นมันเห็นคน
เจ้าออกมาหลีทั้งทาง
เมียนบ่
เออหลีตั้งขางมันเห็นมันเห็นคน
ก็ได้ตัว
อ่าครับเดี๋ยวเพิ่นกรอบมาด้วยครับเด้อเอาอัดมา
พวกกลัวมันเอียงดังดังกลัวอยู่
ขันไปคุบช่วงมันน่ะนี่มันหลบ
โอเคครับมีมีมีอีกแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวออกมาอีกแล้ว
น้ำน้ำพอนเต็มหูมันเลยตัวนี้ก็มันสิบ่ออก
โอ้
มันปอนข้อออกมาเห็นแต่ดัง จ้องเข้าไปเห็น
มันเคยเต็มไปเถอะหูนี่บ่แม่นสิได้
เต็มบ่ทันเต็มบ่ทันเต็มบ่ทันเต็ม
ออกแถวนี้บ่
น้ำมันเต็มน้ำมันเต็ม
บ่ทันเต็มนี่อยู่นี่ละเงากระเสียกนี่ละ
เอากองลงอีกกองลงอีกน้ำกำลังยิงขึ้น
โอ้
น้ำกำลังยิงบ่ทัน
บ่โอเคขนาดเต็มขึ้นมาแล้วโอเค
เออ
ไปสาให้
อัดเลยอัดเร็วเด้อ
ไปจ้า
เห็นดังสอดพวกพวกออกมาอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งหมดครับเบิ่งมันสิออกย่ำเลยครับ
ข้างขางลายบัว
มันบ่ทันถ่วมดังมัน
อืมต้องถ่วมดังมันก่อนกระหายใจบ่ได้ออกแท้
ผมลงก็ได้ตัว
เราต้องเปิดย่ามแป้วเรื่อยๆ
ด่างมันกลมลงก็ได้ตัวมันอยู่ในคน
เดี๋ยวสิรอเบิ่งสิครับให้มันพุ่งออกมาเลย
ด่างมันกลมลงก็ได้มันจะบ่ได้ยกสูง
มันเริ่มเต็มแล้วแต่บ่ทันเห็นออกมา
หลายลืมตัว
แน่
มองหันเห็นดังออกมาแล้วได
มันจังบ่ได้ยกหูน้ำ
ไปแล้วรับกลับ
มันเห็นเฮาอยู่
เอาเนาะกลับแล้ว
เต็มบ่เต็มบ่นั่นบ่ทันเต็มเลย
เห็นน้ำเนี่ยบ่
มันแห่งบ่อยู่
ขึ้นอยู่มันยิงขึ้นยิงลงอยู่น้ำ
นี่คือนี่ลง
หนูอยู่นี่ล่ะแต่มันบ่ทันออกมันมองหันเห็นดังมันแล้วยังวะ
หนูมันกลับโต้ได้
โอ้
หนูมันกลับโต้ได้
เมื่อสิว่ามันเห็นเฮามันหลุบบ่
มันเห็นคนเนาะมันเห็นคน
โอ้ย
มีแป้งทั้งขางมาเปิดจ้ามหูใหม่มั้งเอาทั้งขางนะโอ้จะเบิ่งหูนี่ให้
เออ
มีมีมีบ่มีบ่โอ้จะแนมให้ ก่อไว้เลยได้ไม่ไม่ตายเพิ่นบ่ได้ อู้หูสูงนี่บ่
อืม
อู้หูนี่สูงกว่าอีกมาก่อหูนี่เลยนี่
ไปก่อคู่หุ่นเลยกันท่าน
เออ
หูยังวะหูโกนแห้ง
โอ้เบิ่งหูนี่
หูโกนแห้งวะ
ไปใส่นี่เออ เจ้าทางไหนมาเต็มเดี๋ยวพี่น้องมาลุ้นเบิ่งหูนี่ครับ
ลงกระถอกหนูเลยเนาะ
อุ้ยลง
แม่นไปออกจากหุ่นแล้วบ่มีสอดไปแต่หุ่นอีก
โอ้
ยังก็จะลุกลุกลง
เด้อนี่เด้อ
ยังขึ้นลงไปเรื่อยๆน้ำบ่เต็มเลยเลย เอ้า
มันไปทางไหน
อู้ขึ้นลงไปสิ
นั่นแหละจังหวะ
หนูเรียนขึ้นมาแล้วบ่ยอมออกเห็นดังแห้ง
นั่นแหละจังหวะแนมมึงแน่ให้หน้าว่ามีน้ำหัวลงให้หน้าบ่
บ่คันมีน้ำมันสิมีน้ำกินดอก
บ่เห็นเลยล่ะ หนูมันสิมีไปทางหุ่นบ่ อืมคือลงจังซี่วะ
ขึ้นลงไปเรื่อยๆเลย
เนาะ
บ่มีตาตีว่าสิเต็มเลย
มันไปใส่
ยื่นมึงเด้อ
แต่ว่าบ่ได้เบิ่งไปทางเว้นออกเด้
บ่ได้แล้ว
มันมีหูไหลออกทางเว้นออก
อืมยันว่าหูไปทางผีครับนี่ยันว่าหูไป
ย่านแม่นอยู่บ่
ทางนอกตะไคร่
มีหูทั้งทางหน้า
เราฟังเราฟัง
อันนี้เต้นแล้วเต้นแล้วนี่นี่ดินตัวนั้นเอ้าเอาไม้กอกกี้กอกกี้ไปเลย
ทั้งหุ่นบ่ ฮะ
ดินแล้วดินแล้วครับพี่น้อง
บ่มีดอกบ่มีบ่มี
ฮะ
เปิดเบิ่ง
บ่มีหูดอกบ่มีบ่มีหูเท่านั้นล่ะนี่
เออท่านนั้น มันเริ่มเมื่อกี้เมื่อกี้ดินเด้อเห็นน้ำน้ำยิงขึ้นมาเมื่อกี้
เพราะว่าเห็นเขาดังมันแห้งแล้ว
นั่นเห็นมันน้ำยิงเห็นมัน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 น้ำยิงเห็นมันนั่น
ออกลง
ออกแท้ น้องเบิ่งน้ำน้ำมันขยับเด้อเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันขึ้นมานั่นเห็นมันน้ำมันขึ้นมาเห็นมันนั่น
น้ำขึ้นมาสิออกดอกปล่อย
เออเดี๋ยวดูซื้อมาเด้อเดี๋ยวเอาทางออกเทียนเลย
ปล่อย
ถอกลง
เห็นไหมกูกูกูนี่
คุณนะคุณ
เออมาแล้วขึ้นมาแล้วออกมาแล้วมันมันกลับโต
นี่นี่มันเต้นเต้นมาเห็นมันเนี่ยเต้นมาเห็นมันเนี่ยเห็นมันนี่ เออ
มันกลับโตมันกลับโตมันบ่นี่ดอกมันบ่ไปดอก
เอามึงอยู่เบิ่งมึงอยู่ได้
เต็มแล้ว
อย่าง
เอ๊ะน้ำมันก็จังหายไปหมดไป
หูจังสี
เฮ้ยขึ้นมาแล้วเว้ยขึ้นมาแล้วเว้ย
เท่าใดวะ
เอามันคือดินแบบเก่าเลยวะ
ดีหนูเกาที
มันกระแทกออกที่
โบมันก็ลงไปแล้วมันขึ้นมาคือแบบเก่าจังหวะเดียวกันเลยเด้
พ่อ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 
มันแม่นหนูอย่างนี้มึง
ถอกลง
หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างนึงมันก็ดีขึ้นมาไหนเห็นป่ะ
ถอกลงเลยน้ำนั่นถอกลง
น่ะเห็นบ่
มันก็ดินแบบเก่าเลย
พ่อพ่อพ่อก่อนพ่อก่อน
มันหูจะแล้วเห็นหัวดังมันออกมาเพ่งแล้วมันบ่ออกว่าหัน
พ่อมันก็บ่ขึ้น ถอกลง
ถ้าซองเห็นดังเขาบอกพ่ออยู่
เอาอันเร็วๆกว่านี้
เออถอกลงเลย
มันเอากูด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 อยู่หัน
เอ๊ะมันเดี๋ยวข้างนึงขึ้นมาแนวใดวะ
พูดมึงมัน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 
บ่
มันสิออกบอลก็ได้เลยแมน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 
โมเมน โมเมน
ถอกลง
แม่นเป็นจังสิบ่แม่นข่อยเห็นหดหูดังมันยังวะ
มันเป็นจังหวะเก่า
เห็นแต่ดังมัน
ไปกอกไปกอกทั้งฝุ่นก่อนพี่
แดงๆสอดโผล่ออกมา
บ่น้ำมันก็ขึ้นจังหวะแบบเดียวกันเลยเนี่ยเห็นบ่
เออจังหวะแบบเดียวกันเลยนะ
แนวใดวะ
แต่ว่าน้ำมันไปทางไหน
บ่น้ำมันก็คือจังลงไปปืนเด้อแต่มึงมึงเด้อพี่น้องเด้อ
ถอกถอกขนาดนี้ก่อนถอกขนาดนี้ก่อน
เดี๋ยวน้ำมันก็ขึ้นมาคือเก่านี่มันคือหยังนี่
นั่น
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหนึ่งสองสามขึ้นมาน่ะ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 
บุกไปแล้ว นั่น
เอ้า
น้ำตี
แนวใด
มันไปใส่
กลับตีน้ำ
น้ำไปใส่
น้ำตีกลับ
น้ำไปทางไหนอยู่ว่าซั่นแหม
เออน้ำมันจะได้จะหนุกไปทางไหนมันจังสี่เบิ่งมันเต็มคูจังสี่เบิ่ง
บ่เต็มให้กันของแท้
อันนี้หูเก่าอันที่ว่าเห็นดังเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อแต่เอาบ่ได้
เอาแห้งแท้แต่มันบ่ยอมบอก
อันนี้มาเปิดหูไว้
บ้องไปจังไหน
ขึ้นบ้องขึ้นให้
กว้างๆพอได้
บ้อง
มันเต็ม
เทน้ำมัน
ขึ้นบ้องขึ้นเรื่อยๆมันพูดเบิ่งทีละ
เออ ให้มันขึ้น
มึงมันบ่นี่อยู่นี่
ยังลงไปเรื่อยๆเลย
น้ำมันยุกยักยุกยักแปลกๆไหม
ลงไปเรื่อยๆเลย
เออ
โอ้
เออเอามันหายใจบ่ทันจะคอยพรมึงสิมันสิมาจังไหน
คุณลาบ้องขึ้นสูงๆบ้องขึ้นสูงๆ
เจ้าได้รอเบิ่งทางทั้งหุ่นบ่ยันน้ำไหล
บ่มีบ่มีบ่มี
รู้บ่
บ่มี
ปั้นขึ้นสูงๆ
บ่มีแค่ รอเบิ่งเบิดน่ะ ฮะ
เออ
ถึงบ่
นั่นละให้มันไหลไป
เออไหนไหลไปพูดละนี่มันอยู่มันออกละเทกูนี่
แสดงว่าหูด้วยกัน ว่าน้ำไหลถึงหูพุ่นแล้วครับหูหลักเฮาทีแรก
มาแล้วละนี่
ฮะ นั่นน่ะกูกวกกูกวกตัวแล้วมันสิออก บ่ดังกันบ่เออ
กระดังคือมันออกมาเฮาหันละ
บอกอยู่น้ำมันยังบ่ทันเต็มหูหอย
มันถึงบ่ยอม ออกมามันเห็นเฮาซอง
เพราะว่าหูถ้าเฮาสองมันอยู่ต่ำ
เฮาซองไปเห็นพอดี
เห็นบ่นี่ว่ามาขุดหาอยู่นี่กันพ่อ
ตอนนี้น้ำเต็มแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เต็มบ่
เราแต่มันออกขนาดนี้
เต็มขึ้นมาแล้วล่ะเว้ยเอา
ฮะ
มันเต็มหูนี่แล้วล่ะเอา
บ่เออ
นี่หูหอยเท่านั้นล่ะ
ถ้านั้นเริ่มเต็มนะครับเดี๋ยวอันไทยมันกว้างๆหมูจะออกหูใด
มันเต็มไปเรื่อยๆมันสิไปใส่
หูกลางเด้บ่ลุง
หูกลางหูกลางว่าท่านไหลออก
มันบ่บ่ยามมึงนี่ได้เปิดไว้บ่
ผู้หนึ่งอยู่แถวนี้ รอแถวแถวนี้
ฮะ โอ้ นี่เสียงแนมไว้เลย
ได้ยินเสียง
เดี๋ยวก็พอ
เออได้ยินเสียงกับฟอย โอ้ลงมาเรื่อยๆเลยครับ
เนาะ ดูสิห่วงแห้งเสร็จ
ฮะ
นี่ไปเรื่อยๆถือปากต้อง
ยิงยักบ่เออแนมไว้แนมไว้เดี๋ยวเดี๋ยวสิไป
นั่งกระสอบเขา
เพิ่นว่าหูนั้นยิงยักยิงยักอยู่ครับ
มันถือปากตอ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 ก
<laughs>
มาเต้นดิ
อันเห็นแล้วบอกเด้อ
เดี๋ยวเสียเสียมตัดหลัก
เห็นว่าว่าเห็นแล้ว
ทำเธอป่าเลยตอก
คันเฮาบ่เห็นดังมันก็คงสิบ่ได้กอกต่อเลยครับอันนี้เพิ่นว่าเห็นดังอยู่เลยอย่าเอาให้ได้
มันออกมาแล้วมันเห็นบ่
เออมันมันจะออกมาแล้วมันเห็นคนเนาะเขาไปคือเอา
ออกโตมันเป็นหูดังมัน
ถ้าว่าบ่เห็นดังก็เฮาคงสิได้พอแล้วครับ อันนี้ว่าเพิ่นว่ามันคาใจเพิ่นก็เลยเอาเลยเปิดหูกว้างๆ
เห็นโตอยู่บ่ออกมันหูมัน
น้ำไหลวันนี้นั่นน่ะ
มันไปหอยอยู่ไส
เต็มบ่เนี่ยอันนี้มันเต็มบ่ได้ดิ ถ้าบุญ
ยักษ์น้อย
ยังคนกอก
มันขึ้นในน้ำ
ยังอย่างนี่คนกอกดอกนี่
มันไปอยู่หมู่ไหนวะ
ถ้ามีห่วงก้างนี่ครับพี่น้องมีห่วงก้างนี่เฮากอกหมองเดียวแล้วออกซ้ายออกขวาได้เลยเด้
เอาโจกเอาโจกเอาโจกมาเบิ่งสิขุดนี่ไว้
บ่ได้แล้วโอ้นี่พอแล้ว
เอากันเลยแม่นเด้อ
เนาะ
บ่นี่เพราะว่ามัน
แต่คือจังซี่วะ
ขุดแถวนี่กันพ่อ
มันไปอยู่ไสวะ
พี่เป็นบ่นี่
อิหยัง
นี่พดอยู่นี่ มันถูเต้นไปเทื่อนี่
ไอ้
พดลงลวงลวงลวงอยู่นั่น
โอ้พี่
โอ้ยออกหูแล้ว
ออกไปพุ่นลำปี
โอ้ยันแต่ออกเอาเด้อหนู
ม้วนยัดม้วนยัด
ปานนั้นเจ้าว่าบ่มีโอ้
โอ้ย
บ่มีแล้วเนาะขอไปเบิ่งทั้ง
แล้วเลย
เปิดเบิ่งสมบูรณ์มัน
โอ้
เปิด
อื
ยไหลลงลงลง
มนี่
เปิดเบิ้ง
นี่ครับพี่น้องครับเอาเปิดนะ
พี่
สมพ่อตักน้ำใส่กู
น่าจะไปแล้วครับนี่ครับ
ว้ายพวกหูผมใหญ่กูอยากจะออกฟองอยู่ที่
เออ
เอ่อหนูน่าจะออกป้องนี่ครับนี่
ลากออกไปแล้ว
โอ
ยัด้ที่หลังยัดปิดไว้ก็ไม่
ยเสียดาย หนีไปแล้วครับ
ราคามันบ่ทันออก มันบ่แน่นอนราคามันบ่ทันออก
พัน บ่หูยั่งบ่ดอก
โอ้ยหูใหญ่ปานนั้นเว้ยสมพ่อน้ำบ่หูเต็ม
ตัวบ่เต็มบ่เถื่อครับกอกจะว่าจากถังจากขู่
เนาะอยู่ก็อยู่ใกล้ๆมือนึงเว้ย
มันบ่ดังซะนะเสียงมันแนมมาเห็นแต่น้ำไหลว่างั้น
โอ้ย
โอ้ไปเบิดเลยครับนี่เบิ่งดีเอาเอาเปิดผมเอาสิเหยียบไปให้เออเออเหยียบให้
หูยั่ง
ตั้งแต่
นี่ครับนี่
รุ่นเดียวกัน
เบิ่งดีแต่เต้นกอกที่แรกคุณ
โอ้ย บ้าเอ้ย
มาแล้วว่าให้หาวัดไว้บ่ตุ
เรียบร้อยครับนะ
นี่ก็ว่าหมดซุหูแล้วเนาะ
หูตำที่เปียกนั่นบ่ที่ตะวันนั่น
ฮะ
อืมต่ำสูสำหน้า
หูอยู่ ใต้
ออกก็ออกนอกออกตาข่ายทำนี่ตาข่ายเฮาอยู่นี่
พอดีกับน้ำ โอ้ยบุดวิดพอดีเลย
แบบพอดีเป๊ะๆเลยมาหูที่ว่ามีดังหนูพอดีสำหน้า
บ่
แถวนี้
ลักออกเจ้าของข้าแต่แนมอยู่หันติ
เออ
เอาถอกไม้เบิ่งบักคามันน้ำมันยืงขึ้น
โอ้ครับพี่น้องครับ
เสียหัว
ถอกถอกไม้เบิ่งบักคามันบ่ทันออกบักคาน้ำมันยืงขึ้น
น่าสิลงไปในป่าเขาไปยังเลยล่ะ
อ้นอ้นหูอ้น
หูยังไปแต่กอกเลยบ่ก็กอกหูนี่ก็ไปดอกนี่ มาแต่หูนั่นดอกกอกแต่หูนี่ก็ไป
ออกก็หมดโตเลยบ่เว้ย
เอาเถือมันยังครับ เถือมันหลงทางเถือมันไปทางพุ่นต้องต้องวัดดวงเอา
โอ้ย
อือหือครับ อุปสรรคคือมันหกนี่ครับ
อยู่แก้วมันอยู่รอน้ำพอดีเลยบ่ได้
มันหกแล้วเราก็แนมบ่เห็น ตัวนี้เต็มเป็นเต็มทีบ่นี่ น่ะทางเดียวก็เต็ม
มีอยู่บ่
น้ำกอกไหมเสียงคนกอก
อยู่ในเจ้าของ
เออไล่กันไล่ออกตั้งแต่ของแล้วไกลๆจากของนี่
ลอยออกแล้วเจ้าของบุหู
บ่สิพูดเบิ่งยังไง
อาจสิไปได้ครับเนี่ยเบิ่งนี่หูเลย
ทาง
ว่าอยู่หม่องไก่เห็นดังอยู่นี่หนูอยู่นี่มันก็จึงเห็นคนอยู่นี่ปุ๊บก็ต้องออกไปนี่คือ ว่ามันออกไปตามน้ำไหล
อู้นั่นเด้หนู
ไห
กูก็เหยียบจั่วใต้
ไอ้
โอ้ย
โอ้ใต้ครับหนูโอ้
นั่นใต้เลยเหยียบใต้เลยนั่นนั่นนั่นงามงามอยู่นั่นเอาที่ละ
เอาเอาดึงหางมา
โอ้ย
เป็นหนูหน่อยครับใส่อันนั้นเลยครับ
หนูน้อย
เอาเอาตัวนึงอันนั้นตัวนึงนั่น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 ตัวนึง
หนูน้อย ไห้ โอ้ยมันออกไปในน้ำเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวบนนี้กระสอบ
อู้ลูกมัน
อืม
อันนั้นตัวนึง นั่นแหละดำๆ
อู้นี่ตัวหนึ่งโอ้ยมันออกมาในหูน้ำ
จับคอ
ให้มีอีกบ่น้อยเนาะอุ้ยลูกมันมีแต่ลูก
โอ้ลูกไม่ตะลูกเลยครับนี่
เฮ้ย
กำลังแตกออกมา
เม็ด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 กระสอบ
เอ้าแม่น
จับถือ มันออกมาอยู่นี่หลายตัว
ดำปืนเลย เดี๋ยวพอดีเท่ากัน
อืม
นี่ ตัวหินดังเด้อไปในป่าเขาแล้วนี่
ออกไปในหูน้ำเว้ยไปหลายอยู่นี่
ลูกหนูว่ายน้ำมาท่านปิ้นครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกที เฮ้ยเว้ยเห็นแต่งาบงาบ
<laughs> นายจะออกมานี่แล้วก็ถึงน้ำทางออกมาปุ๊บก็มาอยู่อยู่นี่เลยครับ
กอกใช้อีกเบิ่งให้น้ำมันจะค่อยเปิดถอกอีกจอเบิ่งหูนั่น
ลูกหนูหน่อย
อืมเป็นหนูคั่วดีซ้ำครับ
หนูขวด
ออกเบิดคั่วเลย
จอเบิ่งหู
ไปทางไหนวะ
แต่หนูคั่วมันต้องเกือบว่าสิบโตได้ครับ
มันออกหูหนีหนีเว้ยหาเอ้ย มันออกสองตัวทางไหนบ่
มันก็สิไปนะแม่มันไดหนูนี่
โตประทันเด้
มันแล่นน้ำก้นแม่มันไดครับ
เอาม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 าลงตักน้ำถอกใช้ไปนี่บ้าง
ไปบ่
ไอ้อยู่กลางบ่เพิ่นไปจ่อหูใดหูกลางๆเพิ่มครับ นี่เพิ่นว่าเดี๋ยวหูตรงกลางเพิ่ม
ถอกหูนี่บ้าง ตักขึ้นมานี่
ขุดขุดขุดลัดเอา
อืม
เหยียบไม่ได้เหยียบมันมัน
นี่ละเอาจอๆนี่เอาจอๆนี่
นี่ยังจังพูดแท้
น้ำสูบโนไป
เออน้ำสู่ออกน้ำทางออกไป
เอา จอๆนี่เบิ่งบักคามันได้หูสูงมันเสียนี่ แต่ว่าแม่นหูปวกหรือหูหนูเท่านั้น
เบิ่งครับสิเป็นไง แน่เต็มแล้ว
ยันจะหูปวกแล้ว
หูปวกแล้วนี่
นี่เลย แค่ไปได้อยู่หูอยู่กลางหัวคนเลย
มึงจะก่อท่านี้ไหมบ่ท่านี้ท่านี้เต็มบ่นี่
บ่บ่กอกทั้งนั้นไล่ออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวสิตั้งน้ำ
เอ้ย
เอาได้อัด
ให้มัน
อีก
ได้อัดไว้แล้วบักคาต่อทั้งนี้
จากสองคู่เอออีกจากสองคู่
เพราะว่าได้อัด
ว่าอัดไว้แล้วอัดหูน้ำออกไว้แล้วครับ มา อีกสองคู่เท่านั้นแหละครับพี่น้องครับกันนาทีเต็มเลย
ลูก ลูกลูกลูกมันน้อยๆได้ลูกนี่
อืม อยู่เป็นครัวเลยครับลูกหนู เป็นหังเลย
มันมันได้จากตัววะลูก
เป็นสามโต
สามตู้แล้วลูกโซกันเบิด
ปกติยายหน่อยตรงสี่
โอ้ยมันสิบเอ็ด
เออลูกเป็นสิบโตผลได้กันต้มสมบูรณ์
ตัวนี้ ลูกแม่สาวลูกแกแม่ม่านอีกแต่โคโค่ มันต้องเต้นอยู่บ่
มันมีหลายบ่บ่ทันอยู่ได้น้ำยังลงตอกตอก
อีกจักสองสามคู่ผลแล้ว
แน่ไม่เด้อท่านั้นเด้อ บักคาน้ำมันบ่ได้ห่วงออกท่านั้นบักคามันเต็ม
อันนี้ไหลออกบ่นี่ บ่บ่ นั่นมัน
กำลังพอดีพอดี
สอตีแม่มันออกอ่อนปัญญาไปหันพอดีครับหลังยางลงมาเปิดหนูออกโอ้ไทยบ่งามนะครับขออภัยหลายนะครับเด้อบ่เห็นจังหวะมันออกอ่อนยางไปเบิ่งลุงมันตีปึ๊บแล้วง่วงมาพอแม่มันพอดี
งัดงัดงัดดินออกไปก่อน ไปจกงูเห่าเด้
บ้าเห็นบอก
ไอ้บ่แน่แล้วเนาะ ไปฝ่ออีหลี
เต็มแล้วล่ะนี่หุ่นเต็มแล้ว
เปิดออกให้มันหลูกมันออกให้มันหมดไป
น้ำก็อยู่ตัว
เออเปิดทางเลย
น้ำท่านนี่ก็เริ่มอยู่เลย
นี่มันโอ้ยางมาเบิ่งนี่ดิ เต็มแล้วครับน้ำเต็มหู
น้ำก็อยู่เลย
ขนาดสิมีประมาณนี้มั้งครับ
นี่ก็อยู่เลย
แต่ก็อันบ่ได้ก็หลายโต
แม่นออกไปแล้ว
แสดงว่าออกปองนี่ไปแล้วล่ะ
มันออกเมื่อฟองทั้งแม่ทั้งลูก
อืม
ลงปลาเขาไปผุด
มันก็เสียมาเบิ่งมิ่นเฮาสิจ่อเบิ่งอันนี้เฮาอยาก
เนี่ยบ่ทัน
ครับพี่น้องครับน่าสิมีประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวเราเก็บตะไคร้เก็บด่างกันแล้วอ้าวเผื่อยางเบิ่งโตที่เหลือ
แต่ตอนนั้นละ
เออน่าสิได้ซ้ำที่เห็นแล้วครับ
นอมัวแต่แนมหูหนึ่ง
น่าสิไปได้ใกล้แล้วล่ะ
เนี่ยหูหนึ่งไปหูหนึ่ง
แนมหูหนึ่งไปเปิดพี่ไปหูหนึ่ง
บ่ออกมาก็ไปใกล้แล้วล่ะ
อืม
มันก็สิอันนี้บ่
เสียดายอยู่
ลุงนี่มีแต่มาหาเบิ่งซื่อๆมาแบบที่ว่าเออจากฝุ่นยางเจ้ายางไปตะพี่เออเจ้ายางพี่ม่วนไปเออ
มาลักลอย
ปล่อยก่อไปเรื่อยๆ
ก็ได้ประมาณนี้มาเม่นเอามาเปิดให้เบิ่งก่อนมันโดดเด้อดิหนูปลาลองมันกัดเลย
หาเท่เท่รับหลังเว้ย
อืม
หาเท่เท่เท่รับหลัง
บอกแบบ
มันลอยหลังกันออก นี่แล้วนี่ ขายที่นากูยังคักเลย
โอกาสที่นาแล้วเจ้าของมันพอดี
นี่ เห็นหมูเห็นตัวใหญ่วะเห็นตัวน้อยว่า โอเค ก็ถือว่าผ่านอยู่ดีกว่าบ่มีหยังติดไม้ติดมืออยู่ติ
เอ้ย เออ
ตัวน้อย
เออ
อุตส่าห์ทิ้งที่
น้อยซ้ำนี่จีกิน
อันนี้มา
เลยเลย
เออที่กินเลยแล้ว
อืม
ว่าไปตาจะหายขนาดเลย
กับพี่น้องครับตามมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ถือว่าเอาแต้มมาฝากได้อยู่ครับบ่เฮาบ่ได้กลับบ้านมือเปล่าดอกครับพี่น้องครับเดี๋ยวคงสิได้ลำลาแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว
ให้เอาออกได้
กันบ่เปิดพี่ก็สิได้หลายกว่านี้อยู่
หนูเอาหยังไปเฮ็ด เอ่อไปเฮ็ดกินอยู่บ้านดีกว่า
พอลุงพอลุงหัง
ครับผม
อยากได้มันหลายกูนี่สมมันมาตัดหญ้าเนี่ยมันแลนบัดทางรถไฟอะหลุด
<laughs> เออ มันได้ออกน้อยไปแน่
เนี่ยเขากำลังแต่ใส่ปุ๋ยใหม่ๆเขียวๆงามๆกองๆมัน
กัดเข่ามุนเบิด
อืม
กัดเขามุนจด
แต่เบิ่งบัดต้อนเข่าถอกนั่นแฮงแต่สิกัดดีคัก
พอลุงเออ
อ่า
แต่เบิ่งจังน้อยถ้าบ่ว่าหญ้าแถวนี้ออกเนี่ยนะบ่ได้ได้ได้กินดอกเขาพี่นี่
ไอ้กูทางรถด่วนบ้างหน้าลูก
เออ